ไอ้พวกแต่งตัวเป็นไดโนเสาร์นี่คืออะไรวะเนี่ย
เวลาหมอบไงพี่เวลาหมอบคลานนะมันก็จะนึกถึงเผ่าพันธุ์
กระเด็บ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 
ว่า แต่ตระกูลเราคือไดโนเสาร์นะไม่ใช่ไดโนอาทิตย์นะ เรามาก่อนนะ เราเสาร์นะ อาทิตย์ด้านหลังเรานี่ และพวกมีไฟก็จะเห็นว่าอ้าวหมอบคลานกันมาใช่ไหมไดโนเสาร์เจอไดโนสุกแน่ ปาไฟใส่สุกเลย
<laughs> เรียบร้อยย่างแดกแม่งเสีย
<laughs> ไปแซวเขาไว้เดี๋ยวเขาก็มาล่อเราหรอก <laughs> ฮาตีนเหรอ
เออ
นึกว่าจะไปแคมป์ตรงนี้แคมป์หลังเขา ทำไมมันสูงจังวะ มีคนปะ
มีไหม
ไม่รู้ ผมยังไม่เห็น มันสูงเกินไป
ไม่มี
ไม่เห็นใครนะแต่ว่า โอ้ยที่ผม mark มีหนึ่งตี้วะหลังเขา ที่ผม mark ลงหนึ่งตี้ แต่ที่นี่ไม่มีใครนอกจากเราเหลือจะเชื่อ เมืองฮาตีนที่มีแต่เราแสดงว่าทุกบาทาจะต้องจับจ้อง
พอเรามา
หาตีน หาตีนดีๆนี่เอง หล่อนถึงพื้นสักทีหมุนอยู่กลางอากาศตั้งนาน มาถึงก็ฟ้าผ่าเลยล่ะ พายุจะเข้าหรือไงเนี่ยโอเคไม่มีปืนข้างในก็มีกระเป๋าแล้ววะ
มีปืนมีกระสุน มีระเบิดไม่มีกระเป๋า
อ้าว
ไปเข้ามานอนในยุงข้าววะเนี่ย มีสาดมีเสื่อพร้อม
น่าจะเฝ้าไว้แล้วพี่เดี๋ยว ตากไว้เดี๋ยวใครมาแอบจุดไฟเผามันเคยมีข่าวอยู่ที่ว่าตากไว้แล้วมีคนแอบมาเผาอ่ะ
นึกว่ามุกเดียวกับเด็กนั่น
ทำไมอ่ะ
นะ
อะไรเอ่ย มุกอะไร
ไอเด็ก ไอเด็กนั่นบอกว่าไม่ขีดก้านเดียวเผาได้ข้าวโพดได้กี่ไร่
โอ้เยอะแยะเลย เพื่อเผาติดบ้านมันไปด้วย ไม่ใช่แค่ข้าวโพดอย่างเดียวติดบ้านมันไปด้วย
<laughs>
ลามไปถึงบ้านอ่ะไอ้ดูเอ้ย ร้องอ่ะ
โดนแม่ตีร้อง
อาจจะไม่ได้แค่โดนแม่ตีได้โดนเก็บข้าวโพดแน่ ข้าวโพดที่มันเผา
5 minutes later.
เพื่อนไปไหนล่ะ
เป็นขึ้นเขาไปแล้ว ขวามือบนน่ะ
เราขึ้นลูกนี้ดีกว่าลูกเล็ก
นะพี่วิ่ง เหมือนนักมวยอะพี่นักมวยวิ่งตอนเช้าๆอะก็จะมีพี่เลี้ยงปั่นจักรยานตามหลังแต่ส่วนใหญ่พี่เลี้ยงจะขี่มอไซค์นะ
ใช่
ทำไมปั่นขึ้นเขาในเกมง่ายจังวะ
ในเกม
มันแบบแตะนิดเดียวจักรยานพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยจอดนิ่งๆแตะนิดเดียวเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าเลยชีวิตจริงผมปั่นขึ้นเขาเลือดตาแทบกระเด็น
โอ้ยต่อให้เป็นเสือหมอบ
น้ำตาจะไหล เสือหมอบนะ
บอกเลยว่าต่อให้เป็นเสื้อหมอบ
ใช่เอาเสือหมอบขึ้นเขาอะแบบอุ้ยน้ำตาจะไหล ขึ้นไปยืนโยกโยกจนเอวจะหักจักรยานยังไม่ไป พอไปก็ไปช้าช้าเราก็คุมไม่อยู่ล้ม ไหลลงมาละไหลลงมาหาพี่ละ
ใส่กันยับเลยตรงนู้น
โอ้ที่ควันนะ
นี่
ที่ดึงกันอยู่นะ
โอ้โดนด้วย
ไม่ถึงอ่ะ เผื่อแล้วกันเสร็จพอดี ขยับหน่อย ในควันในควันพี่ในควันหมอบอยู่ในควันหมอบอยู่ โดน โดนน็อก <laughs> น็อกด้วยคูณสี่ภูมิใจสุดๆตายแล้วยัง ตาย
มั้ง
อ๋อมาดึงมาดึงมาดึงเอาโดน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  อี คือมันจะถอยไปอีก ถอย <laughs> ยิงเสร็จถอย เอ้ยวงไปเขาลูกโน้นว่ะพี่ เราต้องไปหาเพื่อนน่ะ ไปใจแล้วเมื่อกี้ <laughs> คูณสี่ ผมขึ้นไปหาเพื่อนก่อนนะพี่จะวิ่งตามมาเลยก็ได้ถ้ามาทางเดียวกันพี่รูดเสาเหลืองเสาส้มขึ้นไปได้เลย แต่ผมจะเอาจักรยานอ้อมไป เอ้ยไม่อ้อมดีกว่าขึ้นเสาส้มนี่แหละ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตรงนี้อยู่ได้ไหม พออยู่ได้
มันต่ำไปตรงนั้น คูณสี่ยิงไม่ถนัดคูณสี่ต้องยิงไกลๆ
หก ได้อยู่
<laughs> พอเล่นคูณแบบคูณหกคูณแปดยิงไม่ค่อยโดนนะ <laughs> คูณสี่ได้เลยยิงโดน มาดูดิไอ้วัดข้างบนนี่ ซากโบราณนี่มีอะไรหรือเปล่า มีคนปะเนี่ย ไม่ หลอนครั้งที่แล้วเคยขึ้นมาแล้วเจอคน ที่เจ็บสุดมันยิงผมตายด้วย <laughs> จำได้ไม่ลืมเลยตรงนี้ แล้วกะว่าแบบเอ้ยพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อน
อ่าใช่
เพื่อความปลอดภัยขึ้นไปปุ๊บตายเลย
มึง ขึ้ มึงชอบเป็นอย่างนี้ดูด้วย อ้าว
ผมว่าชอบวิ่งดูรอบๆเพื่อความปลอดภัยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกูมีคน
โอเคกำลังกลับไปผมอยู่ตำแหน่งสูงครับผมน่าจะช่วย ข้างหลังพี่ได้แต่ข้างหน้าน่าจะไม่ได้เฮ้ยได้นี่หว่าตรงนี้ได้อยู่ เฮ้ย
ดูให้หน่อย ตรงหน้ากูเนี่ย
มาแล้วผมขึ้นยอดมาละขึ้นไอ้ยอดมาละ ขอตำแหน่งที่ชัดกว่านี้ได้ไหม
ตรงหน้าตรงที่เราไปแอบยิงไอ้พวกนู้นกันเนี่ย
ไม่เห็นใครนะ
ยิงเพื่อนอยู่เมื่อกี้
ถ้ามันแอบหลังหินนะผมไม่รู้แต่ผมไม่เห็นใคร บนหินนะผมไม่เห็นใคร แต่ข้างล่างอะไม่รู้แต่บนหินนะไม่มี ที่วิ่งตามขอบวงก็ไม่เจอ ไม่เห็นนะ ปลอดภัยอยู่นะ หรือว่าแอบอยู่ข้างๆไม่มีถ้าแอบก็ต้องเห็นสิ
ใช่แต่มันยิงเพื่อนอยู่เมื่อกี้
อาจจะตายไปแล้วมั้ง เฮ้ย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 แวบแวบ
อืม
บ้านนี้มีคนมาร์คส้ม
อืม
ผมเห็นคนวิ่งเข้ามาวิ่งเข้าบ้านมาร์คส้มเมื่อกี้ น่าจะตัวจากบนเขาพี่ละมั้งวิ่งอ้อมไป
อืม
วงเริ่มขยับอีกแล้วเหรอ แย่ละผมก็ต้องไปแล้วนี่ว่า เข้าวงละยังอยู่บนเขาเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า บ้านมีคนเหรอ แล้วมีบ้านอยู่
อ่า
ตรงนี้พอดีเลย
อุตส่าห์
อุตส่าห์รอดมา
อุตส่าห์ได้ยินไม่ได้ยินเสียงมันกินน้ำก็เลยโดดเข้าไป
แล้วมันหันกลับมายิงทัน เพื่อนก็น็อกบนเขาแต่มันดึงกันได้
อืม อุ้ย
ไหนวะ
นั่นไง นั่นไงอยู่ขอบผาเลย
เหรอ
เออ อยู่ขอบหน้าผาเลย มายังไง
อุ้ย ดูเลือดผมสิ <laughs>
โดนจากไหนวะ
ข้างล่าง ไอตัวที่ยิงเพื่อนตุยไปนั่นแหละ
ต้องไปอ่ะต้องไปแล้ว
เฮ้ย
นั่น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 
เฮ้ ย
สองตัว
ตายหมด
ไอสัตว์นั่นนะ
ไม่รู้ แต่ข้างหน้าจ้องจะเล่นผมอยู่ จ้องแบบยับยับเลย ขอบวงขอบวงขอบวง
นั่นไง นั่นไง เออนั่นแหละ ไปอยู่หลังหินดีกว่ามั้ง
มันต้องออกซ้าย โอ้โห
มึงต้องไปตรงกลางมันนะมึงจะเอาซ้ายหรือขวา
ของ ขวาปลอดภัยกว่า
นั่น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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น็อก
อุ้ย
จะตายเอาจะตายเอาตายวง
โอ้โห
<laughs> ดักอยู่สองตัวเลย
อืม
สุดๆแล้ว
อืม